สวัสดีครับน้องๆว่าที่หมอทั้งหลายนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยจริงๆพี่อยากมาอวยพรแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะอวยพรยังไง นะแต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะบอกพวกเรานะครับก็คือ เส้นทางที่ เรากำลังเดินทางไปเนี่ยเป็นเส้นทางที่เป็นอาชีพที่มีค่ามากนะครับ ในชีวิตพี่เนี่ยเคยไปเฝ้าผู้ป่วยนะครับที่อยู่ในห้องผ่าตัด ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเนี่ยสองครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยคือเพื่อนพี่เองนะครับคือตกจากต้นไม้แล้วหัวฟาดพื้นแล้วก็เลือดคั่งในสมองนะครับ วันนั้นเนี่ย จำได้เลยนะครับว่าทุกคนที่อยู่นอกห้องผ่าตัดเนี่ย ลุ้นมากไม่รู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยจะเป็นหรือตายนะครับส่วนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือตอนที่พี่ไปเฝ้า คุณพ่อของแฟนพี่นะครับผ่าตัดตอนนั้นน่ะแกลิ้นหัวใจรั่วรุนแรงแล้วก็ตัวเส้นเลือดใหญ่ที่เลี้ยงหัวใจเนี่ยมันโป่งจนมันซึมแล้วก็แตกออกมา ถ้าวันนั้นไม่ผ่าตัดก็ตายครับ การผ่าตัดในวันนั้นเนี่ยพี่จำได้เลยนะครับว่าคนที่อยู่นอกห้องผ่าตัด ทุกข์มากกว่าคนที่อยู่ในห้องผ่าตัดอีก นะแล้วก็ทั้งสองเคสหรือทั้งสองกรณีนี้เนี่ยก็รอดมาได้ทั้งคู่นะครับพี่เลยรู้สึกเลยนะครับว่าอาชีพหมอเนี่ยมีค่ามาก แล้วทันทีที่คุณหมอเนี่ยออกมาจากห้องผ่าตัด พี่ยังจำได้เลยนะครับว่าคุณหมอเนี่ยใส่ชุดผ่าตัดสีเขียว ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมเนี่ยคุณหมอเขาถึงใส่ชุดผ่าตัดสีเขียว พอเรามาอ่านหลักการเขาก็บอกว่ามันเป็นแม่สีของสีที่ไม่ซ้ำกับสีแดงจะทำให้ไม่หลอกตาหมอนะครับเวลาที่คุณหมอเนี่ยทำการผ่าตัด แต่พี่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะครับพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีของชุดผ่าตัดที่เป็นสีเขียวเนี่ย มันเป็นสีที่ดูแล้ว ร่มรื่นใจแล้วก็สบายใจเหมือนกับเวลาเราดูต้นไม้อะน้องเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพี่กลับรู้สึกว่าชุดผ่าตัดที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันทำให้คนที่กำลังเฝ้าไข้หรือเฝ้าคนผ่าตัดเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาบ้างในภาวะที่ชีวิตเนี่ยหรือชะตากรรมของคนที่อยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยกำลังแย่อยู่ นะชีวิตชีวิตของคนเป็นหมอนะครับพี่ก็เลยขอฝากไว้นิดนึงนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยน้องได้เป็นหมอแล้ว นะในเวลาที่น้องเจอคนไข้ที่เขามีปัญหา น้องอย่าไปซ้ำเติมเขานะครับเวลาเขาไม่มีเงินน้องรักษาเขานะครับน้องอย่าไปปฏิเสธการรักษาเวลาเขาทุกข์ยาก น้องอย่าไปตวาดเขานะครับน้องอย่าไปซ้ำเติมเขานะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะฝากน้องๆทุกคนเลยที่เป็นว่าที่หมอนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพี่ก็ขออวยพรน้องๆทุกคนเลยนะครับว่าขอให้น้องๆทุกคนที่อยู่ณที่นี้เลยนะครับเปลี่ยนจากว่าที่หมอให้ไปเป็นหมอตัวจริงกันให้ได้ทุกคนนะครับก็โชคดีนะครับน้องสวัสดีครับ